ที่สุด กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ในเกม I Dislike Game นะครับ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าผมเล่นไปแล้วก็ผมไม่ได้อัดคลิปครับ แต่ผมเล่นเองนะ มาดูกัน I Dislike Game เราจะเล่นโหมดเป็นอะไรดี นั่นอย่างแรกเราเล่นโหมดเป็นชาลีก่อนนะครับ ไม่เอากระสือดีกว่า ง่ายสุดละ 20 ถุงเหรอ จัดไป ตัวเวทห้องนี้นี่หว่า เปิดดีวะ ไอ้ตู้ก็โง่เปิดดิวะ เออ มันคงล็อกนะ นี่ ได้ถุงเงินนะครับ โอ้ดี โอ้ ไม่ถนัดว่ะ ออกไป เก็บดวงตาด้วย มาถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าดวงตาเอาไปทำอะไร ก็เอาไว้ดูผีนะครับ หรือว่าตำแหน่งผีที่อยู่นั่นเอง แต่ผมคิดว่ามันอยู่ชั้นบนใช่ไหมนะ ใช่ มันอยู่ชั้นบน มีเลื่อยไหม โอเค ถ้าเกิดใครคิดว่าคำใบ้มันมาจากไหน เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนทีหลังครับ แต่นี่เนี่ยเก็บเงินก่อน สบายฉุยเลยทีนี้ เราก็จะออกไปนะครับ ออกไปตะลุย ตะลุยโลกอวกาศเฮ้ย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  กระสือมา ไหนมาดูสิ เฮ้ย มันลงไปชั้นใต้ดินทุกคน โอเคเลย ออกไป ชุบ เก็บไอ เก็บไอ จะมาไหมเนี่ยขอลองอย่างมา มันอยู่ชั้นล่าง ไปเลย โง่ งี่เง่าอ่ะ ถ้าเกิดใครคิดว่าเสียงผมไม่ดังก็เดี๋ยวผมจะเพิ่มเสียงให้นะ เฮ้ย มันมา มันมา ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อย มันอยู่นั่น เฮ้ย เอาว่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว พวกผมวันนี้ครั้ง ขึ้น ขึ้น เปิด ชึบเข้าไปในห้อง ได้แล้ว เฮ้ย เร็วๆดิมันโง่เออ ได้ละ ใครคิดว่ามันมาไหมอ่ะ มันมา โอ้ มีแก้พัซเซิลหรือเปล่า โอ้ไม่นะ อะไรเนี่ย โอ้ถ้าเกิดใคร ได้เสียงกรีดบอกนะครับขอไปด้วยน้องผมเล่นงานกูแล้ว น้องผมเล่นงานกูแล้ว นี่สี่ตัวเลขนี่ถ้าเกิดได้คำใบ้สี่อันแล้วนะให้มาเกิดตรงนี้ตู้เซฟแล้วคุณจะได้รู้กระจักตู้เซฟ เฮ้ยมันกำลังจะขึ้นมา เอาว่ะไอ้เหี้ยไหนก็ด้วยสิ ขึ้นมาชั้นหนึ่งเองเหรอ เฮ้ยเราวิ่งไปตรงนู้นดีกว่าเอ้ยเก็บไอตัง พื้นที่ด้วยนะ อย่ามาเว้ย ยังไม่อยากตายตอนนี้ ข้างหลังมีไหมไม่มี โอเค ได้เงินแล้วไปขึ้นไปกันนะครับ จะผ่านแล้วโอ้ มันมาว่ะ มันมาแล้ว โว้ เฮ้ยสวัสดี อยู่ไหนอ่ะ โอ้ชัดเจนโอ้กลับมาแล้วไม่เอาเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเว้ยยก มีประมาณนี้ เก็บ เราจะขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นไป มิติ ดูซิว่า ไปไหน โอ้แล้วมัน มีลงไปข้างล่างไหม โอ้อย่าลงไปนะ โอเคเห็นแล้วก็ขึ้นแล้วอีกที เสร็จกูเสร็จกู นี่เสร็จกูเว้ย อยู่ข้างบนไปเลยกดวิ่งแล้วผมไม่อยาก เฮ้ยเฮ้ย กระสือ ไม่อยากตาย มีเสียงก็มาแล้วเนี่ยโอ้ คือกลัวขอแอบก่อนเด้อ ไปหรือยังวะ ไปแล้วไปแล้ว ใช้ ไอจนหมดเลย เกมนี้กลัว กลัวผี เออรอวิ่งดีกว่าทุกคนรอวิ่งรอวิ่ง รอวิ่ง นี่ อยู่ไหนวะ โอ้ลงไปข้างล่างกูซวยแล้วแหละวันนี้ ผมซวยแล้ว ผมซวยแล้วช่วยผมด้วย ผมว่าเราวิ่งดีกว่านะ เอ้ยยังไม่อยากตายตอนนี้ ยังไม่อยากกลายเป็น ของ เล่น อะไรก็ไม่รู้ What ทำไมผมมันนั่งเนี่ย What โอ้ เล่นต่อกัน รอวิ่ง กลัว ไม่รู้ว่าไปชั้นไหนนะ ถ้าเกิดมันลงไปผมไปเก็บไอแล้วก็ดูก่อนว่ามันอยู่ไหน กลัว ดูแผนที่ก่อนโอ้โหโคตรโบราณโบราณเลยค่ะ โอ้โหแผนที่โคตรโบราณโบราณเลยทุกคน ได้เมื่อกี้มันไปเลย ไปแล้วเว้ยยูฮูไปแล้วเว้ยไปเก็บไอแล้วก็ดู ชั้นบนอย่างนี้ รอวิ่งไม่เอาแต่ผมวิ่งไปแล้วไปผ่านกันทุกคนยูฮู ไป ทุกคน วัด เสียงว่าโฆษณาไปได้ไง น่ากลัว เป็นยังไงบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วย โอเคบ๊ายบาย